ใช้ชีวิตให้มันง่ายๆ
สบายดีสบายดี มื้อนี้แม่แก้วมายามเมืองนาน
เมื่อยก็นอนคิดหลายก็ให้ผ่อนคลายอันใดบ่ดีก็บ่ต้องเข้าใกล้
บ้านเกิดเมืองนอนเนาะ มายามอ้าย
คนใด toxic ก็เอาตัวออกห่าง
อ้ายตุ้ยเนาะชื่อแท้แก้วประเสริฐ
เรื่องราวใดบ่ดีก็บ่ต้องให้ค่า
แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นวีรศักดิ์อีกตื่มเนาะ
จริงๆชีวิตบ่จำเป็นต้องคบคนหลายให้ยุ่งยากบางทีกลับมาอยู่กับตัวเองแหน่ก็ได้
เพิ่นอ่าเรือนเพิ่นงามเดะเพิ่นเฮ็ดเอง เพิ่นมัก
ลองใช้ชีวิตแบบสันโดษ
ความระเบียบเรียบร้อยเนาะเพิ่นอยู่ผู้เดียว
อยู่ตัวคนเดียว และลองกลับมาทบทวนตัวเองเบิ่ง
เมียเพิ่นก็บ่อยู่นำอยู่หลวงพะบาง
ชีวิตเราตอนนี้เหลือคนดีๆอยู่จักคนที่เราควรจะแคร์
อืมอันนี้ก็แม่นห้องรับแขกเพิ่น เพิ่นแปลงใหม่เรือนตัวนี้ตัวนี้เนาะ
ลองทบทวนเบิ่งว่าที่ผ่านมา สิ่งใดที่มันเป็นกำไรในชีวิต
เวลาน้ำนานนองนะ
เราเฮ็ดความดีอิหยังมาแหน่แล้วอันใดที่เป็นผลงานที่เฮ็ดให้เราภูมิใจ
มันสิมาท่วมฮอดเทิงพี้เดะ ขึ้นประมาณเมตรปลาย
สิ่งใดเรามักเราก็เลือกที่จะเฮ็ดต่อ
อันนี้บ่ได้ท่วมมาสองสามปีแล้วบ่
สิ่งใดที่มันบ่โอเคก็ตัดไปได้เดะ
มานี่เพิ่นก็ห้างเฮ็ดอาหารการกินให้
ถ้าเราเข้าใจตัวเองจริงๆ
จักเพิ่นสิเฮ็ดหยังให้กิน
บางทีเราบ่จำเป็นต้องไปเป็นแบบไผก็ได้บ่มีหน้าที่จะต้องไปอิจฉาผู้ใด
บุญเดือนสิบเอ็ด อยู่บนนี้นำเขาเจ้าสิปานเห็นบ่แล้วก็
ถ้าตอนใดที่รู้สึกว่าใจมันว้าวุ่นกระวนกระวายจนเกินไป
ช่วงเหือก็สิอยู่บนนี้แหละไปคนที่มาเบิ่งเต็มนี่
ถึงเวลาที่เราควรกลับมาดีท็อกซ์ใจตัวเอง
อันนี้แม่น
ทุกเรื่องเราจำเป็นต้องเลือกเดะเพราะใจมันบันทึก
อ่าบ่อนนั่งลิ้นเพิ่นเนาะอากาศเย็นดีลมลวงดี
อย่าปล่อยให้เรื่องบ่ดีมันหกใจ
เอ่อจากซักเครื่องเพิ่นก็เอาอันนี้
คนใดพลังงานลบก็ออกห่าง
ตะกี้มีโพสต์ตำรวจอยู่นี่เนาะ
อย่าพยายามไปเปลี่ยนไผปรับที่เราให้เข้าใจธรรมชาติ
เดี๋ยวนี้อยู่แถวเมืองนานแถวบ้านแม่เฒ่า
ทุกอย่างมันก็เป็นของมันแบบนี้เรื่องของมัน
มันสิบ่มีคนอยู่เนาะเขาเจ้าสิย้ายไปอยู่แคมทางใหญ่พุ่นเบิดเลย
และก็เรื่องของเรา เราจะเอาแต่เรื่องของเราก็พอ
อันนี้ก็สิแม่นไปทางบ้านสีบุญเฮืองบ้านใหญ่เนาะสิมีภูสางเนาะอันนี้มันมันภูสาง อยู่ไหนนี่ก็สิเลี้ยวเห็นภูสางหมดแม่แก้วสิย่างไปเฮือนแม่เฒ่าเนาะเฮือนแม่เฒ่ากะ มีหลานชายมาอยู่เดี๋ยวนี้นะนี่คือเฮือนแถวสารคามเชียงคานเนาะสมัยที่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผู้ใดก็บ่อยู่เบิดละพากันหนีเบิดละนี่ไปอยู่แคมทางใหญ่เนาะนี่แถวนี้ก็สิบ่มีคนอยู่ อันนี้ก็อยู่ผู้เดียวเนาะอันนี้ก็ห้างห้างหมดละอันนี้ก็มีแต่หนังจันติอยู่นี่นะสบายดีเป็นอะไรสบายดีบ่ <laughs> มาเลาะผู้ปลูกผักหลายอันนี้ก็เฮือนลุงกองคำเนาะก็บ่มีผู้อยู่ห้างห้างมาหลายปีแล้วบ่มีผู้อยู่เฮือนไม่เท่ากับที่อัดตู้ไว้แบบนี้แหละให้เป็นล็อกเลยคุณเข้าใจบ่นี่เออมาฮอดเลยนะ
อ๋อ
ว้าเธอมาเฝ้าเฮือนไม่เท่าเนาะอันนี้นะนาดวงอัน
อะไรโทรบอกอยู่
ฮะ
อะไรโทรบอกเราค่อยก็เลย
เฮ็ดมีหยังอยู่นอน
เออ
บ่ได้เฮ็ดหยังมา
ไปเดียวกันเราคือดีกันคัดเพราะว่า
พูนห่างเข้าวัดอันนี้นะย่างขี้ดินก่อนมาบ้านตัวเองเนาะปะถิ่นเป่าลงไปก็ซีเมนน้ำห้วยทายเป็นดอกน้อยๆเด้อคุณอันนี้มีน้ำห้วยเนาะน้ำห้วยห้วยเมืองนานอันนี้นะตะกี้น้ำบักใหญ่ๆเดี๋ยวนี้เป็นน้ำห้วยมีต้นพร้าวเนาะอันนี้ก็ซีเมนวัดขึ้นไปถึงคุณก็เมนวัดขึ้นไปถึงคุณแล้วก็เมนวัด มันยืนนำลูกนำหลานอะ
บอกโอ้ย
มาเพลง
แล้วป่วยยังนอนที่เตียงเออ
เอา
สบายดี
โอ้ป่วยแท้ป่วยว่า
โอ้มันก็คือแม่เจ้าห้องเพลง
บ่เคย
แม่นว่าแม่ก็ยังฮ้องเพลงอยู่
แม่ส่งให้ส่งมาแล้วนะอยู่บนโต๊ะส่งหมดแล้วนะ ใช่กันทำไมบอลเมื่อกี้นี่จะชักเครื่อง
หมู่เดียวกันได้นี่นะ
ให้กันหมา
อีเห็นหมาว่าซั่นเบิ่งดูเบิ่งดูมันนี่หมู่เดียวกันเนาะเข้าโรงเรียนนำกันตั้งแต่อยู่ประถมผู้ใดเพิ่นย่างกายหน้าบ้านตลอดค่ายอีหยังนี่นะค่ายไล่อันไล่แนว
มีแนมแน่ผู้งามคือเก้าเด้
ลงเฟซตลอด
มาบ้าน
ให้คนเพิ่นแล้วเพิ่นผู้งามตัวผู้เว้ย
น้อยเนาะเพิ่นที่เอาเพิ่นที่เอาตังมาเนาะเนาะเนาะเออเก่งเนาะเพิ่นที่เอาตังมามานั่งนี่ลูกกินข้าวอิ่มแล้วแล้วก็สิมานั่งเรียนกันจนจำพุ่นแหละ ผักเข้านี้ซ้ำผาเนาะอยู่เฮือนไม่เท่านี่นอนนี่ปินหัวปินตีนชะกันสันถึงเนาะ
พอแล้วเนาะ
แต่กี้ผู้บ่าวสิมาลมลมบ่ได้ได้ปีนตังแล้วปอนจุดมาให้ถึงบ่ได้มันบ่ให้ลม
บ่จื้อเอาผ้าแบนขึ้นละจอกเอาอะ
มวน มวนเด้อยู่บ้านตะกี้เหือนไม่เท่าเนาะไอ้ดอนล่ะมาอยู่ไอ้ดอนน่ะล้านสายลูกอันน่ะลุงกองคำผู้เพิ่นเสียเนาะเพิ่นมาอยู่มาเฝ้าให้แต่ว่าเหือนเพิ่นก็มีเนาะอยู่เพิ่นเพิ่นมีผู้เฝ้าเพิ่นก็เลยว่ามาเฝ้าให้โบมันก็บ่ม่วงปานใดเนาะโดย ปาม
สบายดี
เพิ่นเพิ่นบ่อยากกินยาเนาะเพิ่นไข้แล้วเพิ่นบ่อยากกินยาแล้วเพิ่นดึกแต่ทางเทิงเพิ่นลงมาลุมพวก
ผู้นี้ผู้เท่ากันเลยผู้เท่า
แล้วก็เก็บยาได้แล้วก็ว่าจี้จะยังเอี่ยวยาทิ่มซะนี่
ป่านไม่เท่า ไม่เท่าพวกกินยาก็ลักดึกทิ่ม
มือนี่ไหน คืออยู่อ่ะ
แก้วเมื่อบ้านก็สิไปเลาะย่าง
เอ อแก้ววันซี่
ยามผู้นั้นยามผู้นี้เนาะไทบ้าน ก็ดีใจเห็นไทบ้านไทเมืองบ้านเก่าเมืองย่างมาแล้วก็มามาเฮือนมากินข้าวบ้านลุงตุ้ยได้นี่เพิ่นห้างไว้แล้วบ่ทันกินกะ มากินข้าวบัดนี้เพิ่นเฮ็ดอาหารเต็มโต๊ะอีหยัง
มากิน มีอีหยังเด้นี่นะ
ไปเบิ่งกินนำกันเด้อ
พื้นบ้านพื้นเมืองต้มต้มย่างปลา
อันนี้ต้มเจียวปลาดุก
ต้มเจียวปลาดุก
เออเราก็มีเจียวมะกอก
มีเจียวมะกอก
มีสเต็ก
มีมีสเต็ก
มีจืนนั่นน่ะจืนเขียด
เออมึงดูมีผักผักกระบักหลายๆเป็นผักแวนก็มี
แล้วก็มีอันน่ะปิ้งเป็ด
ปิ้งเป็ดตะแหงกิน
เออ
โดยมากินข้าวบ้านลุงตุ้ยเนาะคลินิกอ่าลุงตุ้ยปัวคนอยู่เมืองนานมึงดูเพิ่นเฮ็ดอาหารบักหลายๆอย่างนี่ มีฮอตตุกเคียดเด้นี่นี่ตุกเคียดเห็นบ่
เขียดบ้าน
แล้วก็มีแก้วมี
มีหม้อน้อย
คนปลาดุกมีหม้อน้อยมีหลายอันมาเด้อมากินนำกัน อร่อยอร่อยแซ่บๆเอาลงมือเลยลุงตุ้ยแซ่บๆมาห้าปีห้าน้องกับแบบนี้แหละ แซ่บๆห้าแซ่บๆมามาเลยสบายดีสบายดีพาดวงแก้วมายามเสี่ยวเพิ่นเนาะ
แต่อาหารบ้าน
เห็นยามได้ก็งามคือเก่าแม่นบ่เจียวกันแต่เข้าโรงเรียนเออแต่เข้าโรงเรียนแม่นบ่ เสี่ยวกันเนาะอันนี้เสี่ยวกันเพิ่นมายามหานคำอ่าสนจิตเนาะอยู่เมืองนานโดยเพิ่นค่ายคำเพิ่นสิใหญ่ผู้ละเส้นละเส้นนี่นี่ <laughs> งามคำเพิ่นไล่อยู่นี่เลยเพิ่นมาเวกินข้าวช่วยบ่ได้เวเนาะกินบ้านลุงตุ้ยมาแล้วก็เลยว่า มายามเนาะ พาเสี่ยวมายามเสี่ยว ยามกันก็ดีใจแล้ว แต่เอื้อยเจ้าค่อยยังบ่ได้เว เมืองน่านก็มาเฝ้ามาเฝ้าลูกหล้านยักษ์เวไล่คนก็บ่ได้เวเนาะอันนี้ฮานนั่นน่ะไอแววเราค่ายเครื่องอ่ะนะพวกอ่าปุ๋ยเนาะพวกปุ๋ยพวกย่างทางไล่นี่แหละไม่ยังพากันซุ่มเบียกันวะนี่ฮะ พากันซุ่มอีหยังกันนี่นะ ฮะบ่ได้เว ไล่บอลไปโพดแกมอีหยังกันนี่นะ ทางแกมทางค่ายแม่นบ่ ทางค่ายทางกินแม่นบ่ นี่นะเนาะ
คุณนี่หวะ
ลูกกกแมนลูกสาวกก
ออกจากเมืองนานก็มาแวะเสียงเงินเนาะมายาม นู่นนี่ลูกชายลาวอายุสิบสี่ปี น้ำหนักเก้าสิบโลสูงเมตรแปดสิบห้าเนาะ
ไข่อันน่ะ
ใครจะว่าขนาด
แม่นไข่ย่างห่างไข่อันนั้นแหละเพิ่นเอาไก่ให้นำไข่ย่างห่างโอ้ยตายไข่เข้าอันนี้แซ่บเด้อพ่อเคยกินได้นี่นะ ร้านเศร้าเพิ่นพวกเพิ่นเลี้ยงไก่ไล่เนาะแล้วมันมีไข่ย่างห่างไข่เข้าแบบนี้แหละเพิ่นต้มเพิ่นอันน่ะขัวไก่ให้ซ่วงตู่เพิ่นได้นี่ แซ่บ
เอาไปสู้กันกินอันนี้จะเป็นไก่แม่ละ
เออไก่เขาเลี้ยงนี่เด้เลี้ยงบ่
ไก่เขาเลี้ยงเขาแหละ
ไข่เข้านี่แซ่บก็
อันลอกอันนั้นเพราะว่าอันนั้นนี่แค่ดีอ่ะ
อันนี้ อ่า เนี่ยนะก็เป็นไข่นี่แซ่บแม่นบ่ไข่ธรรมชาติได้นี่บ่แม่นไข่พันธุ์ได้ไข่เลี้ยงธรรมชาติได้นี่ ป้าได้กินแล้วอ่ะเอาป้ามาซีมกินอันนึงแล้วพอได้ค่ายบ่นี่นี่ โอ้บ่โทรหาในเมืองเนาะ อืมมันมันคนน้อยเนาะอันนี้รถจักรคนค่ายอยู่สาขาเสียงเงินเนาะ มีประมาณจักคันนี่นี่นี่
ประมาณหกหกไปก็เจ็ดสิบ
โอ้เกือบเจ็ดสิบคันเนาะ เป็นบอนแป้งบ่บอนส้ม บอนซิกรถบอนซ่อมแป้งพระเจ้าเนาะ เออมันที่ฝุ่นไล่เนาะ ไปเมื่อก่อนบ๊ายบาย